การที่เราจะบอกว่าเรารักใครสักคนจริงๆอ่ะสิ่งที่มันโรแมนติกที่สุดอ่ะมันคือการกระทำอ่ะ
อืมอืม
คือบางทีอ่ะเราไม่ต้องบอก คนที่เรารักว่าเรารักเลยก็ได้แต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราดูแลเขาสิ่งที่เราทำให้เขาความใส่ใจที่เรามีให้เขา
คำว่ารัก
ความรู้สึกที่เรามีให้อ่ะมันถูกแสดงออกผ่านสิ่งที่เราทำให้เขา
แต่ว่าวันครบรอบเรา จะเป็นวันที่เท่าไร วันใดที่ได้สวมกอดพูดว่ารักตลอดไป เมื่อไรที่รักยาวนานจะมอบแหวนแทนรักนิรันดร์ถ้าวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหม